ในวันที่ฝนตกนะคะ เราก็ยังมีภารกิจสำคัญอีกที่ต้องลงไปทำ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ที่เราทำงานเนี่ย มันก็มีบ้างที่ประสบความสำเร็จบ้าง ท้อบ้าง ไม่ประสบความสำเร็จบ้าง อย่างเช่น โดนโกงค่านายหน้าบ้างนะคะ ก็มันเป็นเรื่องปกติแหละ คนโกงเขาก็โกงปกติแหละนะคะ ไอ้คนถูกโกงก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละนะคะ แต่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะ ไอ้คนที่มันโกงค่านายหน้าเนี่ย มันคงไม่มีความสุขหรอก ไอ้เงินที่มันกินไปไม่ถึงแสนเนี่ย มันคงไม่อิ่มท้องหรอก ไม่นานมันก็จะถูกวิธีใดวิธีหนึ่งที่มีคนจะต้องมาทำเอาไปหรือว่าหายไปหรือว่าโดนกระทำเงินนี้ต้องสูญหาย เชื่อเหอะทุกคน เวรกรรมนะมันมีจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ เพราะว่าไม่เคยเห็น แต่สิ่งที่เห็นทุกวันคือการกระทำ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ใครทำชั่วคนนั้นก็จะได้รับอยู่แล้วนะคะ ยิ่งใครที่แบบว่าโกงค่านายหน้าโอนะ คนนั้นน่ะ เชื่อเหอะ อยู่กินไปทุกวันน่ะ มันก็จะติดคอไปเรื่อยๆ เพราะมีการสาปแช่งทุกวัน ไม่ติดคอไม่สะดุดขา มันก็ให้มันรู้ไปเนาะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าการทำงาน มันก็ประสบความสำเร็จบ้างผิดหวังบ้างนะคะ แต่โอเนี่ยผิดหวังแบบมีความสุขนะ ไม่ได้เกิดความทุกข์อะไรหรอก แต่คนโกงค่านายหน้าสิ คงต้องมีความทุกข์แหละ โดนสาปแช่งทุกวันทุกวันนะคะ ใครจะรู้ไม่รู้อันเนี้ยไม่สำคัญ ที่สำคัญคือใจเราเนี่ย รู้ดีอยู่แก่ใจว่าเราโกงค่านายหน้า โอ้ my god แค่ได้ฟังแล้วก็เจ็บจี๊ดนะคะ คนรวยทั้งหลาย คนรวยทั้งหลาย ใครที่โกงค่านายหน้าไป โปรดจงเอาเงินนั้นไปทำบุญซะ ไม่งั้น คุณจะไม่อยู่เย็นแล้วก็ไม่เป็นสุขอย่างแน่นอนนะจ๊ะ